ผัดหมี่แดง
สูตรลับฉบับยายควรค่ะ
เย้ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาทำผัดหมี่แดงกันใช่ไหมคะคุณยาย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าคุณยายเนี่ยไปฝึกเคล็ดลับการทำผัดหมี่แดงมาจากไหนคะ
โอ้เรียกว่าในแม่ของยายเนาะ แม่ของยายอ่ะเป็นคนสอนมาตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้โหแสดงว่าสูตรนี้ก็คือหลาย10 20 30 40 50ปีเลยนะ
หลายค่ะ สอนกันต่อๆกันมา
เป็นมรดกตกทอดนะคะทุกคน เริ่มกันที่วัตถุดิบนะคะ คุณยายควรวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
มีหมี่แดงคลุกสีชมพูไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มีถั่วงอก
ถั่วงอก
มีหอมแดงมี
ขอดูก่อนโอเค
หอมแดงน้ำตาลปี๊บ เต้าเจี้ยวเล็กน้อย แล้วเวลาเราผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยโรยต้นหอมแล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียวนี้คือเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเจียวเรียบร้อยขาดไม่ได้คือมะขามเปียกค่ะ
เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเต้าเจี้ยวหรือเปล่า
เต้าเจี้ยวด้วยมะขามเปียกด้วย ใส่หอมแดงลงไปเจียวก่อนโอ้ยน้ำมันยังไม่ร้อน
เชฟ เวลาพูดถึงยายควรอะทุกคนก็จะยายควรเท่ากับผัดหมี่แดงคะทำไมถึงมีชื่อเสียงด้านการทำผัดหมี่แดงคะ
ก็
เวลามีงาน
เวลามีงานวันเกิดลูกหลานหรือว่าสังสรรค์เพื่อนๆเขาก็จะชอบให้ยายผัดหมี่แดงนี่แหละให้เขากินกัน มีไฟค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงค่ะ ให้เดือดสักพักนึงแล้วก็ชิมรสชาติว่าเปรี้ยวเค็มหวาน
อันนี้ก็เหมือนมันว่าเคี่ยวไว้ใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะเอาน้ำมาเติมนิดนึง
เคี่ยวไว้ ลูกมือเรามีลูกมือ
น้ำน้อยเดี๋ยวมันจะ
น้ำร้อนแพ้ไฟนะคะ เรามาสัมภาษณ์ลูกของยายกันบ้างดีกว่าค่ะให้ลูกของยายนะคะรีวิวว่าผัดหมี่แดงของยายเนี่ยกินมาตั้งแต่สมัยไหนนะ
กินมาตั้งแต่เด็กแบบ เด็กอะเด็กจนโตอะ
ก็คือจำความคือตั้งแต่เกิดมาก็กินผัดหมี่แดงเลย
จนทำได้จนทำได้ ใช่ตั้งแต่เคี้ยวได้ก็กินบะหมี่แดงเลย
โอ้แสดงว่าสูตรลับเริ่มมีความหนืดใช่ไหมคะ
ก็ไม่ต้องหนืดมาก
ต้องหนืดมากเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณยายน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลปี๊บใช่ไหมเอ่ย
น้ำตาลปี๊บเต้าเจี้ยวหอมแดง
น้ำมะขามเปียกล่ะ
น้ำมะขามเปียกด้วย
อันนี้คือขั้นตอนสำคัญนะคะทุกคน
เอาเส้นหมี่ที่เราคลุก ซอสมะเขือเทศไว้คอยจับ จนน้ำแห้ง
อ๋อ
เข้าไปในเส้นหมี่แล้วเส้นหมี่ก็จะ มีรสชาติขึ้น
จริงๆมันเหมือนการแบบว่าเชื่อมเส้นในน้ำเลยเนาะกวนเส้นในน้ำ
เห็นไหม น้ำที่เราเคี่ยวเมื่อตะกี้นี้
มันจะซึมใช่ไหมคะ
มันก็จะอยู่อย่างนี้
ใช่แล้วมันก็จะทำให้หมี่สุก
มีสุก
หมี่แดงที่จุยซี่ โอ้ทุกคนควันแบบโซะอะ น่ากินมาก
เอาไข่ นั่นแหละ ไข่เยอะมาก
อื้อหือนี่
ห่อด้วยพริกทอดนะคะ
โอ้โห ของแท้ต้องปักพริกนะคะ
ผัดหมี่แดงสูตรลับฉบับยายควรค่ะ
นี่ดู เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่แดงสูตรลับฉบับยายควรนะคะ ทุกคนเอาจริงว่าคือมันเยอะมากนะคะ บ้านเรากินกันไม่หมดก็เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ถุงนะคะ เอาให้เพื่อนบ้านแล้วก็ให้พี่ตำรวจนะคะ เดี๋ยวเรามาแพ็คใส่ถุงกันค่ะ นี่นะคะทุกคนตู้หมี่แดงของเรานะคะ หมี่แดงแห่งความสามัคคีนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณยาย
ร้อน เหงื่อออกเลยเห็นไหม
ทุ่มเทกับผัดหมี่แดงจานนี้สุดๆนะคะ